คุณนานาครับก็ทางพิษณุโลกเองนะครับอาชีวศึกษาพิษณุโลกครับก็มีการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนครับเพื่อรองรับความต้องการของแรงงานมาตรฐานฝีมือนะครับที่มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นในยุคนี้ครับ ทางด้านของนางสาวกุลวดียาดีครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลกครับก็มีการมอบป้ายประกาศการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานครับให้กับนายสมพรบุญนาคผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกที่ได้ยื่นขออนุญาตจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานทางด้านของโลจิสติกส์และซัพพลายเชนครับเพื่อทำการทดสอบให้แก่นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่ต้องการทดสอบความรู้ความสามารถมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวน สี่ สาขาได้แก่ผู้ปฏิบัติการคลังสินค้าทั้งระดับ หนึ่ง และระดับ สอง และผู้ควบคุมสินค้าคงคลังครับระดับ หนึ่ง และระดับ สอง
สำหรับศูนย์ทดสอบนี้ค่ะ เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงแรงงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงแรงงานทุกระดับให้มีความรู้ ความสามารถและทักษะฝีมือ ให้เป็นไปตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานค่ะ โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาเปิดการศึกษาในสาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเป็นปีที่ สาม นักศึกษาต้องได้รับการพัฒนาฝีมือให้ได้มาตรฐาน เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ ซึ่งสาขานี้มีความต้องการกำลังคนค่อนข้างสูง เพื่อทำงานด้านการขนส่งสินค้า สต็อกสินค้า ลำเลียง เป็นปัจจัยในการพัฒนาประเทศค่ะ ทำให้สาขานี้เติบโตในช่วง ห้า ปีนี้ค่อนข้างสูง และผู้ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจะเป็นผู้ที่ประกอบการมีความต้องการ และมีโอกาสในการได้รับการคัดเลือกมากกว่า สามารถนำไปใช้เป็นเกณฑ์การเลื่อนขั้นได้ ตลอดจนสามารถนำใบรับรองไปใช้ทำงานในต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ